รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดรศิวพรศรีศักดินันท์
กฎหมายต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องของสุราค่ะ ห้ามขายในสถานที่ที่กฎหมายกำหนดนะคะ เช่นวัด สถานศึกษา ปั๊มน้ำมัน หรือว่าหอพัก และห้ามขายกับคนที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี และบุคคลที่มีอาการมึนเมาจนครองสติไม่ได้ค่ะ นอกจากนั้นก็ห้ามที่จะลดแลกแจกแถม หรือว่าขายทางสื่อออนไลน์นะคะ ห้ามดื่มในสถานที่หรือว่าบริเวณที่ห้ามดื่ม เช่น วัด สถานที่ราชการ สถานศึกษา ปั๊มน้ำมัน หรือสถานีขนส่งค่ะ ขณะขับรถนี่ก็ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด นอกจากนั้นค่ะ ห้ามโฆษณาหรือว่าแสดงชื่อสินค้าของเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์ หรือว่าอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือกฎหมายที่ทุกคนต้องรู้เกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ